ก็สวัสดีค่ะจากร้านต้นยางยนต์หรืออีกหนึ่งชื่อคือ ที เจ Automax นะคะ คลิปนี้เอาใจสายรถกระบะที่เน้นบรรทุกเลยนะ ไม่ใช่เน้นความสวยงามนะ คุณลูกค้าขับรถ Isuzu เป็นรุ่นเก่าโบไม่มั่นใจว่าเป็นของปีไหนก็กราบขออภัยด้วยนะคะ มาเลือกจัดเป็นล้อแม็กพร้อมยางป้ายแดงค่ะ เน้นย้ำว่าป้ายแดง ตุ่มยังอยู่ชัดเจนทั้งชุดหมื่นกว่าบาทนะ บอกเลยเป็น Bridgestone Duravit ด้วยนะ ตัวนี้คุณลูกค้าเลือกใช้เป็นยางอ่านี่เลยนะคะ เดี๋ยวขออภัย ตัวนี้จะเป็นยางขอบ สิบหกนะถ้าโบจำไม่ผิดขออนุญาตแอบดูก่อน อ่ะถูกต้องเป็น Isuzu ตรงรุ่นที่ใส่แล้วดุมกลางพอดีนะคะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าของ Isuzu เนี่ยตัวดุมกลางเขาจะยื่นออกมาจะมีล้อเฉพาะที่ใส่ได้ แต่ถ้าเป็นล้อรุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะใส่ไม่ได้ยังไงก็ลองศึกษาหรือติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะคะ ตัวนี้ล้อทั้งชุดล้อพร้อมยางรวมเทิร์นจ่ายอยู่หมื่นกว่าบาทเน้นย้ำนะหมื่นกว่าบาท Bridgestone Duravit เนี่ยเบิกใหม่เส้นหนึ่งเนี่ย สามพัน กว่าแน่นอนค่ะยังไงก็ถ้าคุณลูกค้าสนใจต้องการประหยัดงบและเปลี่ยนล้อแม็กพร้อมยางไปด้วยในราคาเปลี่ยนยางใหม่ ก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะร้านเราอยู่แถวพระรามสองบางขุนเทียน ถ้าสนใจยังไงโทรเข้ามาคุยกันวันนี้โบขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ